เบ้
อันจุดมา
วันนี้อยู่ไหน
วันนี้เราอยู่สวนสัตว์เขาเขียว
อายเขาไหม
ค่ะ
อายเปล่า
ฮะ
ให้เบ้พาทัวร์
พาทัวร์ เราไปดู แรดกันนะคะแรดเลยค่ะ นู่นเห็นเปล่าไกลๆ
แรดน้อยแรดมาก
สงสัยจะน้อยกว่าแพทอะ
นะ หรือแรดแรด
แรดแรด
อากาศวันนี้ร้อนเปล่า
ร้อนเวอร์
ร้อนชิบหายอ่ะ
ร้อนร้อนอันนี้มีกระโจมด้วย
กระโจมใคร
ก็ไม่รู้ อุ๊ย หลายแรดเลยอะ ไม่อัดวิดีโออยู่เหรอ
อาจอยู่
ไม่ออกแบบ
หืม
เก็บไว้ถ่ายรูป
ถ่ายแรดก่อน
และใหญ่ด้วยตัวเบลเลอร์
ตัวละหยิบนอโซ นอโซโลยำเนี้ย
กล้าป้อนแรกเลี้ยงแรดได้ครับ20 บาทครับ วัด บาท
อย่าทยอยแบ่งป้อนได้เลยนะครับ เข้าไปไกลๆเลยนะครับ
ตัวมันใหญ่มาก
ไม่มีใครทักเลยเข้าไปใกล้ๆนะครับ ทยอยแบ่งป้อนทีละน้อยๆนะครับแต่ให้ป้อนนานๆนะครับ ไม่ต้องรีบ จับสัมผัสตัวได้ด้วยนะครับ อะไรครับ ได้ครับ
จับนอมนี่แข็งไหมลูก
ครับป้อนอาหารแรดได้นะครับจุดนี้
ตัวมันเป็นไงจับยัง
แรดของเราเนี่ยแรดจริงๆนะครับนักท่องเที่ยวอาจจะบอกเฮ้ยมันแรดหรือเปล่าเชื่องจังเป็นแรดจริงๆครับแต่เป็นแรดที่เรามีการฝึกนะครับ
ลองแตะๆดู
ฝึกจน คุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ของเราตอนที่เราฝึกใหม่ๆนะมีประมาณอยู่10
เป็นไง
คนนะครับจุดนี้10 คนแต่ปัจจุบันนี้เหลืออยู่4 คนเองครับ ไม่ต้องสงสัยครับว่าไอ้6 คนมันหายไปไหนครับก็ไม่เป็นอะไรครับสบายดีนะครับสบายดีทุกคนนะครับ
หลบไปเอา
อีกคน